เกรียมๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ โอ้โหไปเลยนะฮะ อืออะไรจะดีขนาดนี้ เราอยู่กันที่ร้านโรงเหล้าเก้าสิบเก้านะครับอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ครับผมบรรยากาศน้ำตกข้างหลังแบบนี้นะโอ้โหชิลจริงๆ โอ้โหนี่ฮะหมูกระทะสามชั้นจะเยียวยาทุกสิ่งนะใครชอบ feel ธรรมชาตินะผมแนะนำเลย เปิดกันด้วยสามชั้นของเราฮะโอ้โห ไปครับ และ จิ้มแบบนี้ครับผม โอ้ แล้วชุดนี้ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับมาฟังเสียงน้ำตกแล้วนอนชิวๆนะโอ้โห บรรยากาศแบบนี้นะครับหิวใจสุดๆเลยอ่ะ หมูกระทะของเราฮะ โอ้ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะนั่งกินหมูกระทะริมน้ำตกนะครับผมปักหมุดไว้ให้นะครับโรงเหล้าเก้าสิบเก้าอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ครับเอาจริงนะสุราษฎร์บ้านเราอ่ะโอ้โหที่ท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะตามผมมาเถอะ